เมื่อโลกเร่ง คนที่นิ่งได้จะเหนือกว่า ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน คนที่ตอบเร็ว วิ่งเร็ว ตัดสินใจไว ดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่ใช่จริงเสมอไปหรือเปล่าคะ เพราะในความเร่งนั้น บางคนวิ่งโดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปไหน ตอบสนองโดยไม่รู้ว่าทำไม และตัดสินใจในจังหวะที่ยังไม่ได้ฟังตัวเองให้ดีพอ ผู้หญิงยุคใหม่เท่ากับนักบริหารพลังชีวิต ผู้หญิงเก่งในยุคนี้ไม่ได้เก่งแค่เพราะทำอะไรได้มาก แต่เพราะเธอรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเพื่อฟังใจตัวเองค่ะ เธอนิ่งได้ในความเร่ง ทำให้ไม่ตกอยู่ในเกมของอารมณ์ เธอฟังได้ก่อนพูด จึงพูดแล้วมีน้ำหนักมีพลัง เธอกล้าเว้นจังหวะให้ตัวเองพัก จึงไม่หมดไฟง่ายไม่รู้สึกหลงทาง การนิ่งเท่ากับพลังที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังที่สุดค่ะ การนิ่งไม่ใช่การเฉยเมย แต่คือการตั้งมั่น เป็นการดึงใจกลับมาเพื่อเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร แทนที่จะตอบโต้อย่างไร้ทิศทางค่ะ ผู้หญิงที่นิ่งเป็น ไม่ไขว้เขวไปกับกระแส ไม่โดนความคาดหวังกลืนกิน ไม่ปล่อยให้อารมณ์คนอื่นมาควบคุมชีวิต เธอจะเป็นผู้นำชีวิตตัวเอง อย่างสุขุม ลุ่มลึก และสง่างามค่ะ สรุปแบบทรงพลังตรงนี้ว่า โลกอาจจะเร่ง แต่ผู้หญิงที่นิ่งได้คือผู้หญิงที่เหนือกว่าในแบบของตัวเอง เธอไม่ได้แค่ประสบความสำเร็จ แต่ประสบความสงบภายในใจด้วยค่ะ แล้วพบกันใน อี พี หน้ากับครูปิ๊ง เสียงนำสมาธิและพลังจักระ สวัสดีค่ะ ปิ๊งอยากชวนคุณหลับตาแค่ครึ่งนาทีค่ะ อย่าเพิ่งพยายามนิ่ง แค่เงียบพอที่จะได้ยินเสียงใจตัวคุณเองค่ะ ฟังเสียงภายในดูนะคะ บางทีมันอาจกำลังบอกว่า ฉันเหนื่อยแล้ว หรือขอบคุณที่เธอกลับมาฟังฉัน เสียงในใจไม่ต้องแก้ แค่ฟังมันก็เริ่มหายเจ็บค่ะ ถ้าวันนี้เธอไม่ฟังใจตัวเอง แล้วใครจะฟังแทนเธอล่ะคะ ปิ๊งอยู่ตรงนี้เพื่อพาเธอกลับมาหาตัวเองทีละนิดค่ะ ขอบคุณที่ให้ปิ๊งได้อยู่กับคุณนาทีนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ